ใส่ใหญ่บ่ อู้ใส่งามอยู่ครับพี่น้องใส่งามอยู่ครับ อุ้ย ใส่งามอยู่ใส่งามอยู่ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาหาอยู่หากินอีกครับ มาเดอะเบน50ขั้นครับ เหยื่อหัวคือเก่าครับ มื้อนี้มาลองเบิ่งหมายทุ่งนาอีกครับ ไปครับ ลงมือกันครับ มื้อนี้บ่ได้ไปหากินไกลแล้วครับ หมายแถวๆบ้านน่ะพี่น้อง ฝนก็เริ่มรินมาอีกแล้วครับ โอ้ย ใส่เบ็ดได้บ่ทันได้ฮอด10คันอยู่พี่น้อง ฝนรินมาอีกแล้วครับ น้ำบ่ค่อยไหลเลยครับ ฝนบ่ตกหลายมื้อแฮงครับอยู่บ้านครับ ประมาณ 4-5 มื้อแล้วครับพี่น้อง เป็นตามีปลาบ่ครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งบรรยากาศยามแลงนะครับ เสียงเขียดฮ้องยามแลงครับ บรรยากาศหาอยู่หากินจังซี่ล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมฟ้าวใส่ก่อนเด้อครับ เริ่มมืดแล้วครับ ย่านบ่แล้วง่ายครับพี่น้อง นี่ครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ ใส่กำลังแล้วครับพี่น้อง กะถ่าจักคราวก่อนครับ จั่งสิยามครับ หมายก็บ่งามเลยครับ น้ำน้อยแฮงครับพี่น้อง เป็นตาคือบ่ กะถ่าลุ้นกันครับ สิได้พอตำป่นอยู่บ่ครับ ปะครับ ได้เวลายามแล้วครับ ประมาณเกือบ 10 นาทีก็สิ 2 ทุ่มครับ ฟ้าวยามก่อนครับพี่น้อง หน้าไฟสิเบิดแล้วครับ พู้นครับ ได้ยินเสียงปลามันแล่นอยู่ครับ แต่ว่าน้ำน้อยแฮง มื้อนี้ก็ลมแฮงอีหลีครับพี่น้อง ลม 3-4 มื้อแล้วครับ นี่ครับ หลังหนึ่งครับ เหยื่อยังคือเก่าอยู่ครับ ลมแฮงอีหลีครับพี่น้อง หลังพู้นก็คือเก่าครับ มาอีกหลังนี่ก็คือเก่าครับ คันมันถืกผมก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ ฟ้าวยามก่อนครับ ก็สรุปว่าบ่หมานพอตัวครับพี่น้อง เบิดที่เหยื่อครับ บ่คือเลยครับ ไปครับ เมือครับ ถ้าลุ้นยามเช้านำผมครับพี่น้อง เมือก่อนครับ ลมแฮงอีหลีครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ มาเก็บมากู้เบ็ดยามเช้านำกันครับ มาลุ้นนำกันครับ เช้านี้สิหมานให้บ่พี่น้อง สิพอได้ตำป่นบ่ครับ เมื่อคืนก็บ่ได้พอโตเลยครับ ช่วงเช้าสิจั่งใดครับ ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับ มีโตมีแต้มให้บ่ เมื่อคืนก็ซื่อๆครับ เบิดแต่เหยื่อครับ นี่ครับ อีกหลังหนึ่งครับ เบิดแต่เหยื่อครับพี่น้อง จั่งแม่นหากินยากแฮงครับ เบิ่งหลังนี่ติละครับ คันโกงเลยครับพี่น้อง ยามเบ็ดจน 20 เกือบ 30 คันแล้วครับ กำลังเห็นมีอาการครับพี่น้องครับ พู้นครับ อยู่ให้บ่ครับนี่ คันจนโกงเลยพี่น้อง กอเข่าจนมุ่นเบิดครับ ลุ้นกันครับ สิอยู่ให้บ่ครับนี่ คันซื่อๆอยู่ครับ ใส่ละ ซื่อๆอยู่ครับพี่น้อง จนเข่าเจ้าจนมุ่นเบิดครับ ไหนล่ะ อู้ อยู่อยู่ครับพี่น้อง อยู่อยู่ครับ ผมผ่าถึงบ่อยู่ครับ โอ้ย ยังอยู่ให้อยู่ครับนี่ ใส่ล่ะ ใส่ใหญ่บ่ อู้ ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง ใส่งามอยู่ครับ อุ้ย ใส่งามอยู่ ใส่งามอยู่ ปาด อู้ อุ้ย หมานครับพี่น้อง หมานครับ อุ้ย นี่ครับ หมานเลยครับ มื้อนี้ครับ อุ้ย ปลาค่อไซส์ใหญ่เลยพี่น้อง ปาด ผมก็ว่าแต่บ่อยู่ครับ หมานให้แล้วครับ หมานให้แล้วครับ ไปครับ ผมขอเก็บก่อนครับ จั่งใดก็ได้ใส่ถุงเลยครับ อุ้ย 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 ไซส์งามแฮงครับ ไซส์งาม เห็นนิ่งๆ ว่าแต่บ่อยู่ครับพี่น้อง เห็นคันอยู่ซื่อๆ อยู่ครับ โกงอยู่แต่ว่ามันบ่ติงบ่หยังเลยพี่น้อง คือสิถืกโดนเลยล่ะครับ ปลาเมื่อยแล้วครับ ครับ หมานให้แล้วครับ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง สิมีแต้มเพิ่มให้อีกบ่ครับ ก็เก็บกู้แล้วล่ะครับ สรุปว่าบ่หมานเลยครับพี่น้อง หมานตัวเดียวแต้มเดียวครับ <laughs> นี่ครับ เบ็ด 50 หลัง หมานแต้มเดียวครับ ปลาทางบ้านผมยังบ่ทันหลายครับ น้ำยังบ่ทันหลายอยู่พี่น้อง หมายที่ใส่มื้อนี้ก็ผมมาใส่อยู่นาโคกครับ หม่องน้ำน้อยๆ ครับพี่น้อง อีกอย่างปลาก็ยังบ่ทันหลายอยู่ครับทางบ้านผมครับ มื้อนี้ก็มีผลงานให้พี่น้องเบิ่งแค่ตัวเดียวแต้มเดียวนี่แหละครับ แต่ว่าไซส์งามอยู่พี่น้อง คืออยู่ พอได้แกงแล้วคาบหนึ่งอยู่ครับ ปะครับ เมือกันครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ